ก็จะเอาลงยากหน่อยนะ ยังไง เฮ้ยลิงมาเอ้ยโอ้โห stun นานแต่ ulti โดนครับ มาดิสวนนี่สวนนะครับ สวนนะครับผมยังไง ถ้าเราใส่ skin เนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะเก่งขึ้นนะครับผมแบบ 300% นะ ยังไงลิปูลิโป้โอ้โหยี่เฮ่ไปไหนครับไปไหนเป็นไง ปู่ดอกสีฟ้าก็แหละไปไหนปู่ ปู่จ๋าพี่มาแล้วไปไหนครับไปไหน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมหาเทพฝืนสังขารกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับผมชนเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้ Florentino อุลตร้าแมนนะครับกลับมาอีกครั้ง นี่จะเป็นฟอเรน skin อุลตร้าแมนที่ผมเล่นในมือถือครั้งแรกนะครับผม ผมเล่นใน iPad ทีรานี โคตรกระตุกนะครับ แต่พอมาเล่นในมือถือแล้ว มันไม่กระตุกครับผมแสดงว่าผมรู้ต้นเหตุแล้วมันเป็นเพราะอะไร คือถ้าโทรศัพท์กากเนี่ย ยังไงก็ เล่นยากครับฟอเรน เดี๋ยวก็ตุกบ้างเดี๋ยวค้างบ้างอะไรไม่รู้นะ ตั้งแต่ผมมาเล่นในมือถือ Infinix GT 20 Pro เนี่ย ผมยังไม่กระตุกเลยนะครับผมยังไง ลิปโป้ ปาดอกเข้าหัว stun ไปดีครับเรียบร้อย headshot โดน first blood แบบนี้ ทีมตรงข้ามโดนกดดันแน่นอนครับผมบอกเลย ถ้าเราได้ first blood เงินเราจะได้เยอะนะครับ แล้วก็เราก็สามารถกดทีมตรงข้ามได้นะ ลิงว่าไง ลิงยังต้องวิ่งหนีนะครับผม แต่ผมยังไม่เวล4นะเมื่อกี้ ถ้ามันตบผมนี่มันน่าจะตบผมได้นะ แต่ตอนนี้ผม4แล้วไงก็จะเอาลงยากหน่อยนะ ยังไงเฮ้ยลิงมาเอ้ยก็โอ้โห stun นานแต่ ulti โดนครับ มาดิสวนดิสวนนะครับ สวนนะครับผมยังไง flicker ไปไหนครับผมตายไป หายสองครับ 2-1ไม่ถือว่าลุมครับผม รวยไงพอดีรวยครับผม ถ้าเงินตามเราก็จะเป็นอีกแบบนะ คือไม่มีแบบเนี้ย คือโดนลิงตบ2ทีก็น่าจะ เกือบหมดหลอดอะ เกินครึ่งหลอดแน่นอนนะถ้ามันติดคีย์อะ ตั้งแต่ผมเล่น Infinix GT 20 Pro มาเนี่ย skin อุลตร้าแมนผมยังไม่เจออาการกระตุกเลยนะ แสดงว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าผ่านนะเฮ้ยทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะเฮ้ย ulti ทำไมเอาดอกกูไปไหนวะเนี่ยกวนติโดนปะเนี่ย น่าจะโดนนะหลอด passive ขึ้นอยู่นะ ulti โดนไม่ใช่วะเมื่อกี้ ทำไมมันเหมือนดอกผมหายไปวะ ผมมองไม่ทันวะ เฮ้ยลิง ลิงกดดันครับกดดันแบบต่อเนื่อง กดดันแบบต่อเนื่องเฮ้ยเหี้ยปูไฟมาถอยก่อน โอ้ย ปูนี่ตัวน่ารำคาญตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าอยู่ใน teamfight อะ skill มันเนี่ย คือมัน อะไรเผาผลาญดีอะ สมชื่อปูไฟ เราก็เก็บ คงเก็บ creep เล็ก creep น้อยไปก่อนนะครับเขาเรียก boost เงินนะครับผม อย่าให้ทีมตรงข้ามได้นะ เรายิ่งเก็บได้เยอะเราก็ยิ่งรวยนะครับพอยิ่งรวยเราก็จะยิ่งแรง เฮ้ยเปิด ulti ใส่ใครอะเฮ้ย มาดิ มาดิเปิด ulti ใส่ใครเอ้ยยังกดแข่งก็ด้วยมาดิอันแน่ มาดิเอ้ยเอาไม่กลับไม่กลับให้กลับให้กลับแล้วไม่กลับให้กลับแล้วไม่กลับตายดิอย่างเงี้ย แน่ปาดอกขู่ขี้ไปอีกทีอ่ะ ตั้งแต่ผมเล่น iPad มา โคตรกระตุกอะ skin พวก skin แบบแอนิเมชันเยอะๆนะครับมันจะกระตุกมากเลยนะแต่พอผมมาเล่นในโทรศัพท์แบบ อย่างเงี้ย มันไม่กระตุกว่ะ ดีว่ะ อย่างนี้เราก็ได้ฉายแสงนะครับผม skin เท่ๆนะ skin ฟรีนะครับผมแต่ว่าผมเสียตังค์ไง โดนไป 1,600 คูปองตอนนั้นโอ้โห เพราะว่าตอนแรกเฮ้ยยังไงลิโป้ยังแจกไม่พออีกเหรอ แจกไม่พอเหรอ ไม่ได้ ไอตอนมันแจกฟรีอะผมเลิกเล่นไปไง แล้วทีเนี้ยผมก็กลับมาเข้าเกมบ้างนะครับแต่ผมก็ เล่นไม่เป็นตอนนั้นยังเล่นไม่เป็นไงตัวเนี้ย ผมยังเล่นฟอร์เรนไม่เป็นนะตอนนั้น ตอนนี้มันแจกฟรีอะ ทีนี้ก็รอ พอไปฝึกเลยแล้วทีนี้ก็รอ skin นี้มันกลับมานะโอ้โหกว่ามันจะกลับมาปีนึงมันจะกลับมาสักครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วยังไม่ฟรีแล้วไง เสียตังค์ไงโดนไป 6,600 ปองตอนนั้นโอ้โหหวานเจี๊ยบเลย GM หวานเจี๊ยบ GM นะครับผมไม่ได้หวานเจี๊ยบผมนะ แต่ก็ แลกมากับของมันต้องมีนะครับผม จังหวะนี้ ulti เข้าหัวนะครับโอ้โหกดไม่โดนนะครับตอนนี้ไปกดปุ่มโดนปุ่มตี creep ตีป้อมอะไรไม่รู้ครับมวยหมดครับผม แต่ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ค่อยๆใจเย็นไอ้หนุ่มค่อยๆกด โอ้โหกูโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โหจบแล้ว จริงๆช็อตนี้มันน่าจะได้นะผมว่า ทำไมมันไม่ไหววะโอ้โหโดนเวท แต่ว่าเราก็ยังไม่ต้องรีบออกทอยนะครับผมเพราะว่า ทีมตรงข้ามมันยังไม่ได้เวทจ๋านะต้นเกมอะ ของเรานำเราไม่ต้องรีบออกก็ได้นะครับผมเราออกโจมตีมาก่อนก็ได้นะ ยังไงเราถึกอยู่แล้วครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเรายิ่งรวยเลยนะครับผมคือเวทแม่งให้หมดอะ มาเลยครับ 5-1 ไหวหรือเปล่าจังหวะเนี้ย โอ้โห กูโดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันเกินไปเปล่าวะ แล้วขยันโดนลุมซะด้วยไงตอนเนี้ย สองรอบแล้วนะ รู้สึกว่าจะสองรอบแล้วนะ หรือว่าผมเดินแหลมไปเองวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมว่าผมน่าจะเดินแหลมมากเกินไปนะ ไปติดแบบจะเวทคีฟเขาไงโดนเขาสวนไง สวย
Team has destroyed it. An enemy has been defeated.
ลิปโป้มันมาบนอีกแล้วนะ ป้อมบนมีคนดูแลไหมไม่มีโอ้ปลาดอกไม่ถึงโอ้โหหนืด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หนืดครับผมแต่ผมไปไง แต่ผมจะเอาไง แล้วผมเดินช้า แล้วผมกดแอนนาล็อกมั่วนะครับผมจังหวะนี้แล้วมันไม่ตายนะแล้วผมจะเอาไงผมต้องเอาแล้ว จังหวะนี้หยุดกลับไม่ได้แล้วโอ้โหแล้วติดกำแพงสวย สวย ต้องยอมแลกนะครับผม เสือกไปโดนไหลติดกำแพงอีกโอ้ ยังไม่ค่อยชินนะครับผมจริงๆผมบอกตรงในมือถือที่ผมยังไม่ค่อยชินนะ
ป้อมในของเราถูกเคลียร์เลนก่อน
ถ้าเราใส่ skin เนี่ยผมบอกเลยว่าเราจะเก่งขึ้นนะครับผมแบบ 300% นะ ยังไงลิปูลิโป้โอ้โหเย่เฮ่ไปไหนครับไปไหนเป็นไง พูดไม่ทันขาดคำนะครับเก็บทุกดอก หัวแตกไปดีครับฮัลโหล
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ขี้คุยเกินไปก็ต้องขออภัยนะครับผมสไตล์ฟอร์เรนเรามันก็ต้องแบบนี้ จุกรู ว่าไงลิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสตัน โอ้โหไอ้นี่ก็เสือกแม่นอีกไง ลาวิวก็เสือกแม่นอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้โห ไม่งั้นลิงน่าจะตายนะ หรือเปล่าไม่รู้ว่าผมก็พูดไปก่อนนะครับผมตายหรือเปล่าไม่รู้ผมก็พูดไปเรื่อย เขาเรียก ข่มขวัญ ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยินคือเหมือนเราบ่นคนเดียวอะ โอเคครับเราได้ทอยแล้ว มาเลยโซเวตอะ พร้อมแล้วปู่ไฟมึงมาใหม่ มึงมาใหม่ดิปู่ ไปไหนไอ้ดอกกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โหโอ้ อะไรวะน่า ปลาดอกอะไรครับเนี่ยฮัลโหล โอ้โห ช็อตจะไหลซะหน่อยเถอะตายแล้ว แต่ผมก็ยังมองดอกไม่ค่อยออกนะไอ้สีส้มเนี่ย มันควรน่าจะเป็นดอกสีอื่นนะผมว่านะ จะได้มองง่ายๆสีเงินอะไรเงี้ยก็ว่าไปดิสีฟ้า ดอกสีฟ้าก็ได้ ไปไหนปู่จ๋าพี่มาแล้วไปไหนครับไปไหน เลือดพี่ไม่ลดเลยโทษทีพอดีพี่มีกันเวทแล้วไง ตอนไม่มีกันเวทนี่ใส่กูจังเลยนะ ขยันเบิร์นซะด้วย เมื่อกี้เรายังไม่ได้กดดาบกัน damage นะ เอาไว้กดแบบ จังหวะนัวๆนะครับผม คือ1-1เราไม่จำเป็นต้องกดนะถ้าไม่เจอตัว burst แรงๆนะครับ เอ้ยลิงเจอลิงกดได้เลยนะครับเพราะว่ามันทุบแรงไอเนี่ย เหมือนเขาจะโซน dark นะ แล้วเดินมาอย่างงี้ไหมอ่ะ อ้าว อ้าวเดินมาอย่างงี้มาตายมีตัวนะแวบๆไปไหนละ ลิงเขาไวนะลิงเขาไว แสดงว่าตาดีนะเนี่ย แล้วทำไมเหมือนผม ปาดอกทะลุวะเนี่ยอะไรวะ
โจมตี Dark Slayer
หรือผม ping บางทีเน็ตมัน ping นะครับแต่ว่าping จริงๆด้วยว่ะเมื่อกี้สีเหลือง เน็ตมัน ping แต่ว่ามันไม่เปลี่ยนสีให้นะคือเหมือนมัน delay แป๊บหนึ่งอะ เฮ้ยอู้ ไม่โดนไม่เป็นไรแต่พี่เอาอยู่เฮ้ยออกก่อนออกก่อนออกก่อนสวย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  มันตายก่อนแม่ปาดอกลมเลยทีนี้ ดิโป้ ไปไหน ปาดอกเข้ากำหม่อมแล้วตามสุดนะครับปาดอกเข้าหัวอีกที ไม่ได้แล้วไม่ได้ไปแล้วสุดไปแล้วสุดเกินนี่สุดเกินเดี๋ยวป้อมตีตายสุดเกินอันนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเจ้าโอ้โห แหมขยัน ulti ว่าวซะด้วยนะเกมเนี้ย รู้สึกว่าจะขยัน ulti ว่าวซะด้วยนะ หลายทีละ เสีย skill ulti แบบ แต่ว่ายังรอดมาได้ไงแต่ยังมีเพื่อนนะครับผม ulti ไม่โดนมาหลายรอบจากที่ผมจำได้นะสังเกตดูนะ ชัวร์ ผมว่าผม ulti ไม่โดนหลายรอบอะ ต้องย้อนไปดูคลิปเอานะครับผมไม่โดน ulti ไม่โดนไปกี่ทีนะแต่ผมว่าผมหลายรอบแน่นอนอะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Florentino skin อุลตร้าแมนเซเว่นนะครับผม เป็น skin ที่ผมชอบแอนิเมชันแบบอย่างสวย แต่ดอกแม่งเป็นสีส้มผมไม่ค่อยปลื้มเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ๊กกุ๊กกันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับ ผมทำคลิปสนุกๆต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ ว่าจะได้ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บ